ค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่โทโมแล้วมาอยู่ร้านนวดร้านพี่สาวพี่อิ๋ว
จ้า
เดี๋ยวมาเยี่ยมแกเนาะมาเยี่ยมชมแกอยู่วีนไงเออร้านสปา
อ่าร้านนวดไทยนี่ค่ะ
จ้าดีมากสวยมากร้านสวยมากสะอาดมากจ้า
โอเค เนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นคนไทยเนาะมาเราอยากนวด
จ้าแวะมานะ เดี๋ยวมาชื่นชมกันนะคะ
อ่า จ้ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่จะพี่เจ้าของ
อ๋อสวัสดีค่ะ
พี่เจ้าของ
ค่ะ
โอ
อ๋อพี่เจ้า
ร้าน
้ย
ของร้านชื่อพี่อะไรคะพี่
ชื่อพี่อิ๋วค่ะ
ชื่อพี่อิ๋วนะคะพี่อิ๋วเปิดร้านมานานกี่ปีแล้ว
ค่ะ ประมาณห้าปีกว่าแล้วค่ะ
ห้าปีกว่าหนูเป็นคนโคราชพี่อิ๋วเป็นคนโคราชไหมคะ
ค่ะ คนหลายที่ค่ะ
คนไหนที่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตเนาะเพราะว่าให้เพื่อนๆให้แฟนคลับอยากเห็นว่าถ้ามาร้านนวดไทยอ่ะมาให้มาที่นี่ร้านพี่อิ๋วแล้วหนูขออนุญาตให้พี่อิ๋วพาชมห้องเนาะ
ได้ค่ะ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 นะคะอ่าร้านพี่ก็จะมีอ่ามันจะมีสามประมาณสามห้องนะคะ
อ่าค่ะ
คือสองห้องเนี้ย จะเป็นในลักษณะ คือเปิดม่านมองเห็นกันได้สำหรับลูกค้าคู่นะคะบางครั้งที่เป็นคู่สามีภรรยาที่มาด้วยกันเอ่อนวดพร้อมกันได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้ห้องหนึ่ง
ไหนพี่ลองเปิดม่านให้หนูดูเด้งไอ้ไอ้ที่ว่านวดคู่อยู่ตรงไหนคะอ่าค่ะค่ะอืม
อ่ะมาดูอีกฝั่ง อยู่ฝั่งนี้ได้ค่ะค่ะ อันนี้เปิดม่านหากันได้นะคะอ่ะ อันนี้ห้องหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะ
อันนี้ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะมีเราเปิดดูได้กันได้อย่างเช่นว่าอ่ามันก็จะมี
ค่ะ อ๋อที่ว่าห้องคู่ใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมองดูดักกันได้ถ้าพูดถึงสามีภรรยาเข้ามาต้องการแบบว่านวดคู่มองเห็นกันได้อ่า
ค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีว่าเขาจะเอ่อ เสียงดังหรืออะไรเงี้ยก็ผ่อนคลายกันได้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้อีกห้องนึง
ค่ะค่ะ
จะกว้างนิดนึงซึ่งมันจะเตียงกว้างหน่อยเนาะ เนี่ยห้องเนี้ยจะเตียงกว้างหน่อย
อุ้ยห้องนี้สวย
อ่ะเตียงเขาจะกว้างหน่อยเดี๋ยวนะพี่เปิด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 ไอ้นี่แป๊บนึง
ค่ะ
ร้านเข้ามากินหอมมากกินหอมแบบเอ่อ
อู้หนานวด เออหนานวดเนาะ
therapy ผ่อนคลาย
เป็นเพื่อนกับพี่เขาเหรอคะเป็นเพื่อนกี่ปีกันแล้วรู้จักกันนานยัง
ทำไมมันไม่ติดอ่ะ
เป็นเพื่อนนานแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
เป็นนานแล้วค่ะเป็น
เป็นเพื่อน ตั้งแต่มาอยู่แหละก็รู้จักแก
อ๋อ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพี่ขอเปลี่ยนปลั๊กก่อนไม่ได้เตรียมตัว
นั่นแหละ คนงามไงก็ต้องรู้จักไว้เด็ก็ไว้เด็พี่นะ
เออ เออ
แป๊บนึง
อืม
เออ
โอเคค่ะคุณพี่
อ่าอันนี้เตียงเนี้ยจะเป็นเตียงสปาหน่อยๆคือว่าอ่าความยาวมันจะยาวพิเศษคือสองร้อยสิบห้าสำหรับอ่าลูกค้าที่ตัวยาวตัวสูง
ค่ะ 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 ค่ะ
มันก็จะทำให้เรานวดง่ายหน่อย
นวดง่ายขึ้นใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะค่ะ ก็ประมาณนี้ นะทีนี้ตรงเนี้ยจะเป็นบางครั้งเราก็อ่าถ้าลูกค้าตัวใหญ่หรือลูกค้าที่มาเดี่ยวๆก็จะเอาเข้าห้องนี้มันจะสบายเพราะมันกว้างมันโล่ง
อ่าค่ะ
นะสถานที่ก็ไม่ค่อยกว้างนะคะถ้าห้องนู้นก็ห้องคู่ถ้ามาคู่ก็จะเอาเข้าคู่นั้นค่ะ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณพี่อิ๋วนะคะ
อืม ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะไปขอ insert ตอนที่นวดเนาะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูที่ห้องนวดต่อนะคะเดี๋ยวให้เปลี่ยนชุดก่อนป้า ตอนนี้แม่ก็พาเข้ามาดูในห้องนวดนะคะวิธีการนวดนะคะ อันนี้ก็คือ
หลังแข็งค่ะลูกค้าหลังแข็ง
ค่ะ อันนี้เรียกเป็นแบบนวดอะไรคะพี่
ที่จริงก็เป็นเฉลยศักดิ์นะคะนวด แก้อาการปวดหลัง
ค่ะ
เราต้องวอร์มก่อนค่ะวอร์มให้ หลังอ่อนนิดนึง แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำมัน
นางแบบของเราก็เจธัญญานะคะ ที่เป็นผู้ร่วมทริปกับเรามาเวียนนาด้วยกัน
เป็นไงคะเจ็บไหมคะ
กำลังดีค่ะ
นิดนึงเพราะว่าเราจะลูด หลัง ถ้าเราใช้นิ้วแล้วรู้สึกว่า ลูกค้ายังแข็งอยู่หรือว่านิ้วเราไม่ถึงนะคะหรือแรงไม่ถึงเราก็ใช้ศอกลงได้ค่ะ แขนก็แข็ง ท่านี้ จะทำให้ตรงนี้จะรู้สึกเจ็บหน่อยแต่ว่ามันจะอ่อนลงง่าย ใช่ไหมมีความรู้สึกใช่ไหม เนี่ยเจ็บใจเจ็บนิดนึงแล้วมันจะอ่อนง่ายถ้าอยู่ในท่านี้นะคะ ปกติตรงเนี้ยจะเป็นก้อนกันเยอะมากและแข็งมากเลยตรงเนี้ย อืม แขนก็ลงค่ะ ตรงเนี้ยต้องพยายามนวดให้ลง ไม่นานเดี้ยงนะเนี่ย เนี่ยถ้าไม่นานถ้าไม่แก้ จะเข้าถึงหัวใจเลย แขนก็แข็ง เรานวดลูกค้าแหละเสร็จนะคะ คือตรงเนี้ย ถ้าเราวางไว้หลังลูกค้าเนี่ยจะทำให้ผ่อนคลายหนึ่งจะอุ่นนะคะถ้าเป็นหน้าหนาวตรงเนี้ยตอนเนี้ยนะลูกค้าพอเรานวดเสร็จ ก็จะทำให้ กล้ามเนื้อเนี่ยอ่อนอ่อนเสร็จแล้วก็เอาตัวเนี้ยทับก็จะเป็นอุ่นแล้วจะทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นแล้วตอนที่ช่วงเราทำตรงเนี้ยเราก็มาลงขาได้นะคะลงขาลูกค้า นวดลูกค้าลงขาต่อได้นะคะ สองข้าง พอเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนแล้วก็เอาออกแต่ถ้าพูดถึงว่าตรงเนี้ยถ้าถ้าเริ่มเริ่มเริ่มอุ่นยังไม่ร้อนเราก็เปลี่ยนกลับข้างค่ะถ้าเราก็ถามลูกค้าร้อนไหม เราก็ต้องดูด้วย เป็นยังไงสบายไหมถ้ามีความรู้สึกอุ่น
สบายค่ะ
แล้วมันหนักใช่ไหม
มันอุ่น
เออมันอุ่นเนี่ย นี่คือน้องเขาจะ ประมาณนี้ร้านนะคะคือเราใช้แผนโบราณซึ่งซึ่งเป็นสมัยก่อน
จ้ะ
เราจะใช้สมมติว่าลูกค้าที่ปวดหลังมากนะคะถ้าเราก็ใช้ถุงผ้าถุงผ้านี่หมายถึงทำจากข้าวสารนะคะเราเย็บผ้าเสร็จแล้วเรา
ค่ะ ค่ะ โอ้
ใช้ข้าวสารแล้วถ้าง่ายที่สุดคือเราเอาไปใส่ไมโครเวฟซึ่งสมัยก่อนน่ะเราจะทำเป็นลูกประคบแต่สมัยนี้ลูกประคบส่งยากหายากนะคะเราเอาข้าวสารแล้วมันจะหอมพอเวลาเราไปใส่ไมโครเวฟมันจะหอมแล้วมันจะอุ่นแล้วมันจะร้อนนาน
อ๋อค่ะ ค่ะ ว้าวหนูไม่เคยเห็นเลยเด็กแบบนี้คือดีงามค่ะ
ค่ะ แล้วเวลาใช้กับลูกค้านะคะเราต้อง
ค่ะ
อังแขนเราก่อนว่าร้อนมากไหมใช้ผ้าขนหนูรองก่อนนะคะ
ค่ะ
มันจะได้ไม่ลวกลูกค้านะคะแล้วหลังจากนั้นน่ะพอเวลาสมมติว่าเรานวดแผ่นหลังของลูกค้าแล้วเราจะลงขาตอนที่เราลงขาซึ่งเรามีเวลาที่จะใช้แผ่นตรงนี้ค่ะวางไว้บนข้างหลังได้
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วมันจะใช้ประมาณเวลาถ้าเราต้องถามลูกค้าว่าร้อนไหมถ้าร้อนเราก็เปลี่ยนทางกลับทางได้
ค่ะ อ่าค่ะ
ใช้เวลาได้นานค่ะใช้ได้นานนะคะทำง่ายประหยัด
อู้ดีเนาะพี่ทำเองนี่
ค่าทำเองเย็บเอง
อู้ดีงามเนาะดีงามพระรามแปด
ผ้าลายไทยๆถ้ามันมี
<laughs> ค่ะ
ถ้าไม่มีก็ผ้าอะไรก็ได้ที่มันง่ายๆเราทำได้ค่ะ
ค่ะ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 
นะคะ ไม่แพงข้าวสารไม่ถึงกิโล
สวยมากค่ะหนูชอบหนูชอบ
ขอบคุณค่ะเอาตามที่มีนะคะก็บ้านเราถ้าเวลาไปได้อะไรมาเราก็เอามาโชว์ส่วนมาก
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตทางนี้ด้วยนี่ตรงนี้ตรงนี้
ส่วนมากของที่ร้านพี่นะคะเป็นของขวัญ
อ่า ค่ะ อ่าค่ะ
อ่าพี่เริ่มจากพี่เริ่มจากศูนย์พี่เริ่มจากไม่มีอะไรเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วอย่างเคาน์เตอร์เนี่ยทำเองค่ะทำเองเตียงก็ทำเองสีก็ทาเอง
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะพอ อ่าเขา เพื่อนเพื่อนเขาพอเราเปิดร้านเพื่อนเพื่อนเขาให้ของขวัญมาอย่างเนี้ย
ค่ะ
ก็เป็นของขวัญนะคะอันนี้ก็เป็นของขวัญ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นของขวัญ
ค่ะ
และอย่างตรงนี้คือเป็นเจ้าภาพกฐินเมื่อปี สองสามปีที่แล้ว
สาธุสาธ
ค่ะก็ไดุ้มาก็เลยเอามาประดับร้าน
ค่ะ มาแต่งเข้ากันเนาะเข้ากับร้านเนาะพี่เนาะ
ค่ะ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 
ค่ะอู้เมื่อกี้หนูลืมถามชื่อร้านเด็กไหนขอดูชื่อร้านหน่อย
อ๋อ ร้าน ดี แอนด์ ดี ไทยสปายะค่ะสปานะคะ
นะคะเดี๋ยวนะคะหนูขอ close up นะคะอือฮึค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่า
มีรูปมีอะไรด้วยเปิดเผยหมดค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วก็มีเว็บไซต์เดี๋ยวหนูแปะเว็บไซต์ไว้ให้เนาะในในช่องเนาะใน YouTube อ่าฮะ
ค่ะค่ะมีเว็บไซต์แล้วก็มีเบอร์โทร ถ้าใครมาเที่ยวนะคะที่ออสเตรียเวียนนาแต่มันจะอยู่ห่างจากเมืองหน่อยนะคะโทรมาได้ค่ะโทรมาได้
ค่ะ โอ้ขอบคุณพี่มากนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณที่ดูวิดีโอของแม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กัญญมนคุณแม่ลูกสี่ด้วยนะคะ